สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทดสอบตัว Memory ตัวนี้นะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทดสอบลง Windows 10 ในตัว Memory ปรากฏว่าความเร็วในการเขียนนะครับน้อย เดี๋ยววันนี้จะทดสอบเป็นตัวนี้แทนก็คือ ตัวนี้นะครับเป็น Memory SanDisk มีความเร็วในการอ่าน 190 แม็ก ความเร็วในการเขียน 130 แม็กนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเป็นเมมตัวนี้แทนนะครับ ดูว่ามันสามารถที่จะลง Windows 10 ในตัวนี้แล้วไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอตัวไปติดตั้ง Windows 10 ในตัวนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอา Memory นะครับ ลง Windows 10 เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูความเร็วกันก่อนนะครับ ตรงที่เขียน Drive C ตัวนี้นะครับ ที่เขียนว่า SD อันนี้เป็นความเร็วอ่าน ความเร็วเขียน ตอนนี้ความเร็วก็ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันดู เริ่มเทสนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ 70 80 ความเร็วเขียน ความเร็วอ่านอยู่ที่ 80 84 85 ฝั่งนี้ขึ้น 100 เลยนะครับเมื่อสักครู่ เฉลี่ยประมาณ 87 นะครับ แต่ความเร็วเขียนเยอะมากนะครับ 80 ต่างกับเมมตัวที่แล้วนะครับ ที่ขึ้นประมาณ 10-20 เอง เดี๋ยวทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ความเร็วเขียนอยู่ที่ 83 84 100 นะครับเมื่อสักครู่ ความเร็วอ่าน นี่ครับขึ้น 100 ตรงนี้นะครับ รอบนี้นะครับความเร็วอ่านเฉลี่ยอยู่ที่ 90 แม็ก ความเร็วเขียนอยู่ที่ 81 แม็ก สรุปนะครับ ก็ถือว่าสามารถใช้งาน Windows 10 ในตัว SD card ได้ เพราะว่าความเร็วก็สามารถที่จะสู้กับ Hard Disk IDE รุ่นเก่าๆได้เลยนะครับ ในความเร็วประมาณนี้ บวกกับ Steam Deck ก็มีขนาด Resolution ที่ไม่ได้เยอะนะครับ 1280 x 800 พิกเซลเอง ก็ทำให้การใช้งาน Windows ก็สามารถที่จะทำได้ลื่นไหลมาก สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาตัว micro SD card มาใช้ลง Windows แล้วก็ใช้งานในตัว Memory เลย เพื่อแยกกับตัว Steam OS นะครับ วิธีใช้งานแล้วก็แค่บูตเลือกตัว micro SD นะครับ ก็สามารถที่จะบูตเข้า Windows 10 ได้แล้ว แต่แนะนำนะครับให้เลือกตัว micro SD ที่เป็นความเร็วเขียนนะครับ เยอะๆหน่อย ให้เกินประมาณ 50 นะครับ 50 ในที่นี้ก็คือไม่ใช่ในปกนะครับ 50 นี้ก็คือต้อง test ดูนะครับว่ามัน 50 หรือเปล่านะครับ บางทีมันก็ไม่ได้ตรงปกมาก ความเร็วนะครับก็มีปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตัว Memory เอง หรือว่าตัวเครื่องที่ support ตัวช่อง Micro SD card ที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ